ขอรางวัลของ ดูความรักด้วยรางวัลของของที่ได้เลยที่ไว้ครับ เข้าเลยครับ โอ้โห นะครับตอนนี้ก็ มีในใจนะครับนักเตะยอดเยี่ยมผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอนักกีฬาไปได้เลยครับจะได้ เสร็จสิ้นพิธีการแล้วนักกีฬาได้เลย โอเคโอเคแต่แต่ครับเอาขึ้นเลย ไม่เตะ ไปไปโค้ชหน่อยครับ โค้ชหน่อยครับตอนนี้นะครับเราก็ไร้ค่ายครับเราจะแข่งทีวันอาทิตย์ที่หกตุลาคมครับ
รางวัลผู้สอนยอดเยี่ยมครับได้แก่ โค้ชนะครับคุณยาภูศรีครับของทีมของฟุตบอลที่ไว้ครับ รางวัลต่อไปนะครับรางวัล นักเตะยอดเยี่ยมครับได้แก่ เด็กชายชัยพาภูครับของ รางวัลพิเศษรางวัลที่สามนะครับ รางวัลพิเศษต่อไปครับ รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับได้แก่เด็กชายพิชภูมิอากาศครับของเจ้าคุณครับจากทีมโรงเรียนหนองหานเทพครับ
นี่ครับมอบโดย อาจารย์ครับ โค้ชผู้รักษาประตูทีมชาติไทยครับฟุตซอลทีมชาติไทยครับขอเสียงปรบมือให้โค้ช เจ้าคุณอีกทีครับ และลำดับต่อไปครับ รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สาม ได้แก่ พอร์ตฟุตซอลอะคาเดมี่ทูครับไทยครับ มาเลยลูกมาเลย ขอให้ โค้ชโจ้ครับผู้จัดการอะคาเดมี่ฟุตซอลอะคาเดมี่ผู้มอบครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง ฟุตซอลอะคาเดมี่ทูนะครับขอเสียงปรบมือครับ อ่ะ ขอบคุณของเองด้วยนะ หนึ่งสองสาม เย้ เย้ ข้างหลังเขา คำถามเดิมคำถามเดิมคำถามเดิม รางวัลต่อไปครับรางวัล รองชนะเลิศลำดับที่สองครับศูนย์พัฒนาการบ้านสูงเวียขอเสียงปรบมือครับ เมื่อวานนี้ ยูสิบเก้า คว้าแชมป์ไปแล้วนะครับวันนี้ประตูได้ที่สามครับ โอ้โหรองสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญผู้สอนนะครับ ผู้สอนอาจารย์โจ้ครับอาจารย์โจ้ครับเดี๋ยวรอผู้สอนนิดนึงครับ ถ่ายรูปนิดนึงครับ แล้วก็เรามีแจกสติ๊กเกอร์นะครับ มีนะครับ บางกอกไลออน ทางทูไซด์นะครับ ตัวอย่างการต่อสู้นะครับตอนนี้อยู่ในมือครับถ่ายรูปลูกมองกล้องก่อนมองกล้องก่อน มองกล้องก่อนมองกล้องก่อน พร้อมหนึ่งสองสามเย้หน่อย เดี๋ยวน่าจะพายได้ที่ไหนครับ โอเคขอบคุณอาจารย์โจ้ครับ ลำดับต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งครับหรือรองชนะเลิศได้แก่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางโพขอเสียงปรบมือ โอ้โหจัดครับโอ้โหนะครับ บางกอกไลออนทางทูไซด์นะครับ ตัวอย่างการต่อสู้ครับ สีลายนะครับตรงนี้ อ่ะหนึ่งสองสามเฮ้ย โอเคครับ เดี๋ยวอยู่กับลูกค้าเดี๋ยวถ่ายรูปรวมครับ แล้วก็ ลำดับ ที่หนึ่ง รางวัลชนะเลิศลำดับหนึ่งครับได้แก่บอลฟุตบอลที่ไว้ขอเสียงปรบมือ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่รับไปแข่งขัน รายการประเทศนะครับคอนเทนเนอร์โทเวนตี้วันโคราชนะครับนะครับ ในรุ่นสิบเจ็ดปีนะครับ เตะเรายังสิบขวบอยู่นะครับสิบปีครับดูแลลูกหลานที่ไปด้วยครับ เอ็ม วี พี ครับแตงกวาครับ มาทางนี้ลูกทางนี้อ่าอ่ามองกล้องลูก เอาละครับเดี๋ยวขอเสียงปรบมือครับ หนึ่งสองสาม ขอเสียงปรบมือครับ สุดยอดครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ที่เราร่วมส่งนะครับขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับ โอเคอ่ะ เด็กๆทุกคนอ่าตรงนี้เลยลูกเนี่ยตรงนี้นะอ่าโอเคเอาแถวถ่ายรูปรวมเลยลูกตรงนี้เลยลูกตรงนี้เลย
ที่ติดทีมชาติครับ
เอามา
ยกมือ ใครใครอยากติดทีมชาติ ไหนไอ้คนไหนที่ยกไม่ดีทำไมอยากอนาคตอยากไปติดเกม อยากไปแข่งขันเกม นะ ไอ้คำว่าทีมชาตินี่ไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลหรือฟุตบอล นะครับนะเรามีตัวอย่าง นะเรามีแบบอย่าง นะให้เราเห็นแล้วว่าในอนาคตถ้าเราตั้งใจซ้อมเนี่ย เราต้องก้าวสอนเราว่า นะครับ เรื่องเกม นะเรื่องนอนดึก เรื่องการกินอาหาร นักกีฬาที่ดีเนี่ยเรื่องเรื่องพวกนี้สำคัญคือเรื่องเกม แบ่งให้เป็นเวลา นะครับเรื่องอาหารกินอาหารให้มันครบห้าหมู่ นะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ นะ พืชผัก นะครับ นะอะไรอีก นะข้าว นะครับแล้วก็ของสำคัญพวกนี้นะพวกนี้มันจะบ่งบอกอะไรให้เรานะโปรตีนวิตามินเกลือแร่คาร์โบไฮเดรต นะครับ นะพวกนี้เป็นส่วนสำคัญที่เราต้อง ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต นะอย่ากินอะไรที่ โอ้กินทุกวันเลยข้าวเหนียวไก่ หมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งนักกีฬาที่ดีเนี่ย นะจำไว้นะต้องกินให้ครบห้าหมู่นะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยเรามาแข่งขันเราเหนื่อยเราหนักเนี่ยแล้วเรา นะ กินมันไม่พอแล้วก็อีกสำคัญคือน้ำเนี่ยเราเสียเหงื่อประมาณเนี้ยเราต้องกินน้ำไม่เยอะกลับไปกินน้ำไม่เยอะนะเข้าใจไหมลูกโอเคนะเดี๋ยวถ้ามันมีโอกาสเราจะได้มาร่วม นะปะมือกันอีกนะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้กันอีก นะครับวันนี้ก็ขอให้เรานะครับโชคดีแล้วก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
โอเคที่เหลือยืนโอเคอ่ะที่เหลือก็อ่ะตรงนี้พอที่เหลือนะไม่ต้องขยับ ไม่ต้องขยับไปเพราะกล้องเราคนเยอะคนเยอะลูกไม่ต้องขยับไปถอยหลังมาถอยหลังมา นะครับ นะครับจากมาเป็นผู้สอนนะครับเป็นผู้สอนนะครับทางศูนย์ราชการพระอุเทศนะครับแล้วก็โรงเรียน สารศาสตร์วิเทศนครนะครับ นำมาโดย น้องนัทนะครับ น้องศักดิ์นะครับนี่น้องครับผมนะครับ แล้วก็อาจารย์โจ้ครับนี่ศูนย์ราชการพระอุเทศครับเลยครับ มาชมได้เลยนะครับ ได้ไหม ไหนครับ